เธอคิดว่าการแต่งงานคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ แต่สำหรับเธอ มันคือจุดจบ แค่สองวันหลังจากแต่งงานกับชายหนุ่มอายุ ยี่สิบเก้า ปีสามีของเธอทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เธอพบว่าตัวเองติดอยู่ในบ้านที่ไม่มีทางออก เสียงกระซิบจากเงามืดประตูที่พาไปสู่ความว่างเปล่า และเธอที่กลายเป็นหนึ่งในพวกมัน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของเธอ แต่มันคือวัฏจักรที่ไม่มีวันจบสิ้น เครื่องหมายอัศเจรีย์สีดำตัวหนาเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้ เครื่องหมายอัศเจรีย์สีดำตัวหนาสามีของเธอเป็นใครกันแน่ เครื่องหมายอัศเจรีย์สีดำตัวหนาและใครคือเหยื่อคนต่อไป เปลวไฟเตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินอาจทำให้คุณไม่กล้าแต่งงานอีกเลย หญิงชราในชุดเจ้าสาวสีขาวหม่นเดินเข้าสู่บ้านไม้หลังเก่า สายลมยามค่ำคืนพัดผ่านหน้าต่างที่เปิดอ้า กลิ่นไม้ผุและฝุ่นเก่าผสมกลิ่นหอมจางๆของดอกมะลิที่วางอยู่บนโต๊ะ เธอเพิ่งแต่งงานกับชายหนุ่มที่อายุห่างจากเธอถึงสามสิบปี ใบหน้าของเขาเรียบเฉยแต่แฝงไปด้วยบางสิ่งที่อ่านไม่ออก เขาพาเธอเข้ามาในบ้านหลังนี้ด้วยมือเย็นเฉียบ บ้านเก่าของครอบครัวผม เขาพูดเสียงเบา เธอยิ้มบางๆแม้หัวใจจะเต้นแรง คืนแรกผ่านไปอย่างเงียบงัน แต่คืนที่สองกลับแตกต่าง เสียงดัง กึ่ง ปลุกเธอขึ้นมากลางดึก เธอลุกขึ้นนั่งหูจับเสียงอย่างระวัง เสียงนั้นดังมาจากข้างล่าง เธอเอื้อมมือไปแตะข้างเตียงแต่สามีของเธอหายไป แสงจันทร์สาดส่องลอดหน้าต่างเผยให้เห็นเงาบางอย่างขยับอยู่ตรงบันได เธอค่อยๆเดินลงไปหัวใจเต้นโครมคราม พื้นไม้เย็นเฉียบเมื่อเท้าเปล่าสัมผัส เสียงลมหายใจหนักๆดังอยู่ใกล้ๆ เธอเห็นสามีของเธอนั่งอยู่บนเก้าอี้หันหลังให้ มือของเขาถือบางสิ่งที่สะท้อนแสงจันทร์วูบวาบ มันคือมีด มีดเปื้อนเลือด และตรงหน้าเขามีร่างหนึ่งนอนนิ่งอยู่บนพื้น เธอชะงักขนลุกซู่รู้สึกเหมือนห้องทั้งห้องหมุนไหว กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง เธอถอยหลังอย่างช้าๆแต่เสียงกระดานลั่นดังใต้ฝ่าเท้าของเธอ ชายหนุ่มหันขวับมามอง ดวงตาของเขาว่างเปล่า เขาคือคนที่ห้าเสียงของเขาเย็นเยียบ เธอกลืนน้ำลายพยายามหาคำพูด มือของเขาเลื่อนจับมีดแน่นขึ้น เธอหายใจถี่ขึ้นจ้องใบหน้าของเขา เธอคิดถึงคำพูดของเขาในคืนแรก บ้านเก่าของครอบครัวผม บ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นของเขา มันเป็นของเหยื่อทุกคนที่เคยอยู่ที่นี่ หัวใจของเธอเต้นรัวราวกับกลองศึก เธอถอยหลังไปอีกก้าวแต่ชนเข้ากับโต๊ะไม้เก่า เสียงถ้วยกระเบื้องตกลงกระแทกพื้นแตกกระจาย สายตาของชายหนุ่มจ้องมาที่เธอ เธอเห็นรอยยิ้มบางๆผุดขึ้นบนริมฝีปากของเขา รอยยิ้มที่ไม่ควรอยู่บนใบหน้าของใครที่เพิ่งพรากชีวิตคนไป คุณกำลังกลัวผมใช่ไหม เสียงของเขานุ่มนวลเกินไปสำหรับสถานการณ์นี้ เธอกลืนน้ำลายพยายามคุมสติ กลิ่นเลือดแรงขึ้นจนเธอรู้สึกคลื่นไส้ เธอเหลือบมองร่างที่นอนแน่นิ่งบนพื้น หญิงสาวผมยาวใบหน้าซีดเผือด ตาเบิกโพลงค้างราวกับตกใจในวินาทีสุดท้ายของชีวิต เธอไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้ เธอไม่เคยเห็นหน้าเธอมาก่อน แต่เธอรู้ว่าเธอเป็นเหยื่ออีกคน เธอเป็นใคร เธอถามเสียงแผ่วรู้สึกได้ถึงความเย็นวาบแล่นผ่านแผ่นหลัง ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆ คนที่เคยยืนตรงจุดเดียวกับคุณ มือของเขาเลื่อนขึ้นเช็ดมีดที่เปื้อนเลือดช้าๆ และเร็วๆนี้คุณจะได้พบพวกเขา เธอแข็งค้างมองไปรอบห้อง เธอเริ่มเห็นสิ่งที่เธอไม่ทันสังเกตมาก่อน เงาเลือนรางตรงมุมห้อง รอยเปื้อนน้ำตาบนพื้นไม้ รอยขีดข่วนจางๆบนกำแพง เธอรู้แล้วว่าความเงียบของบ้านหลังนี้ไม่ใช่ความสงบ มันคือเสียงสะท้อนของผู้ที่ไม่อาจร้องขอความช่วยเหลือได้อีกแล้ว และเธอกำลังจะเป็นหนึ่งในนั้นเธอกลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิด สายตาของเธอจับจ้องไปที่มือของเขามือที่ยังคงกำมีดแน่น เขาไม่ละสายตาจากเธอเลยราวกับกำลังเพลิดเพลินกับความหวาดกลัวของเธอ เธอหายใจลึกพยายามทำให้ตัวเองสงบ แต่ขาของเธอสั่นจนแทบจะยืนไม่อยู่ เธอต้องหาทางออกจากที่นี่ สายตาของเธอกวาดไปรอบห้องมองหาประตูหน้าต่างหรืออะไรที่เธอจะใช้ป้องกันตัวเองได้ แต่เขาก้าวเข้ามาใกล้ขึ้น คุณรู้ไหม เขาพูดช้าๆเหมือนกำลังลิ้มรสทุกคำ ตอนที่ผมแต่งงานกับพวกเขาผมบอกพวกเขาเหมือนที่ผมบอกคุณ เธอเบิกตากว้างความเย็นวาบแล่นผ่านไขสันหลัง บ้านหลังนี้เป็นของครอบครัวผม เขายิ้มอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่รอยยิ้มของคนธรรมดา มันคือรอยยิ้มของสัตว์นักล่าที่รู้ว่าหญ้าอ่อนอยู่ตรงหน้า เธอถอยหลังอีกก้าวจนชนกับกำแพง ไม่มีที่ให้ไปต่อ เขายกมีดขึ้นมาช้าๆปลายคมของมันสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกาย เธอหายใจถี่ขึ้นความกลัวจู่โจมจนเธอแทบไม่อาจคิดอะไรได้ เสียงกระซิบดังขึ้นเบาๆข้างหูเธอ เธอสะดุ้งหันขวับไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงเงามืดที่ทอดยาวอยู่บนกำแพง เงาที่ดูเหมือนคนหลายคนยืนซ้อนกันอยู่ เธอรู้แล้วว่าพวกเขาไม่ได้ไปไหน พวกเขายังอยู่ที่นี่ และพวกเขากำลังรอเธออยู่ เธอหายใจติดขัด เหงื่อเย็นไหลลงตามขมับแต่ร่างกายของเธอกลับเย็นเฉียบ เงานั้นขยับ ไม่ใช่เพราะแสงจันทร์เปลี่ยนมุม พวกมันกำลังเคลื่อนไหวเอง เธอกลั้นหายใจดวงตาเบิกกว้างมองเงาเหล่านั้นที่เริ่มขยับเข้ามาใกล้ บางเงาเหมือนยื่นมือออกมา บางเงามีรอยแผลฉีกขาด และบางเงาไม่มีศีรษะ เธอพยายามกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มือเย็นๆแตะลงบนไหล่ของเธอ เธอกระตุกเฮือกรีบหันกลับมา แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงเขาสามีของเธอที่ยืนอยู่ตรงหน้า เขามองเธอด้วยสายตาไม่ต่างจากเดิม ราบเรียบว่างเปล่า แต่ในความว่างเปล่านั้นเธอเห็นบางสิ่งซ่อนอยู่ พวกเขากำลังรอคุณ เสียงของเขาแผ่วเบา เขาเอื้อมมือมาแตะที่แก้มของเธอ มือของเขาเย็นจนเหมือนคนไร้ชีวิต เธอสะดุ้งเฮือกพยายามเบี่ยงตัวหนี แต่ขาของเธออ่อนแรงจนทรุดลง เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว แผ่วเบาทว่าชัดเจน อย่าหนี อยู่กับพวกเรา เธอเป็นของที่นี่ เธอเบิกตากว้างกัดริมฝีปากตัวเองจนรู้สึกถึงรสเลือด นี่ไม่ใช่ฝันนี่คือเรื่องจริง เธอพยายามยันตัวขึ้นหันไปมองประตูหน้าบ้านที่อยู่ไม่ไกล เธอต้องออกไปจากที่นี่ เธอออกแรงวิ่งทั้งที่ขาสั่นเทา แต่ยังไม่ทันถึง แขนแข็งแรงข้างหนึ่งกระชากเธอกลับ เธอหวีดร้อง ชายหนุ่มใช้แรงทั้งหมดจับเธอกดลงกับพื้น มีดในมือเขายกสูงขึ้น คุณเป็นของผม เธอเห็นเงามืดขยับอยู่ด้านหลังเขา และเห็นแววตาของพวกมัน ไม่ใช่ความโกรธไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นแววตาของคนที่รอคอย รอให้เธอกลายเป็นพวกเดียวกัน เธอสะบัดตัวดิ้นรนสุดแรงแต่เขากดเธอลงกับพื้นแน่นข้อมือของเธอถูกตรึงลมหายใจของเขาอยู่ใกล้จนเธอรู้สึกถึงความเย็นเฉียบเงามืดรอบตัวคืบคลานเข้ามาใกล้เสียงกระซิบวีความดังถึงเวลาแล้วเธอจะเป็นของที่นี่เธอกรีดร้องสุดเสียงเสียงของเธอสะท้อนก็งอไปทั่วห้องแต่มันไม่ได้ทำให้เขาหยุดเขาโน้มตัวลงมาใบหน้าแทบจะชิดกับเธอไม่ต้องกลัวดวงตาของเขามีบางอย่างเปลี่ยนไปราวกับเขาไม่ได้เป็นเพียงตัวเขาเองอีกต่อไปมือของเขากำมีดแน่นก่อนจะเหวี่ยงลงมาเธอเบี่ยงตัวหลบพริบตาสุดท้าย คมมีดเฉียดแก้มของเธอไปเลือดอุ่นๆไหลซึมลงมาที่คอแต่เธอไม่มีเวลาคิดเธอยกขาถีบสุดแรงร่างของเขาถอยหลังไปกระแทกโต๊ะเสียงดังเธอพลิกตัวลุกขึ้นวิ่งไปที่ประตูมือเอื้อมคว้าลูกบิดกระชากเปิดออกแต่ข้างนอกไม่มีอะไรเลยไม่มีลานบ้านไม่มีถนนไม่มีแม้แต่แสงจันทร์มีเพียงความมืดมิดมืดสนิทราวกับบ้านทั้งหลังลอยเคว้งอยู่ในสุญญากาศเธอหายใจแรงถอยหลัดงอกลับเข้าไปและนั่นคือวินาทีที่เธอรู้ตัวว่าไม่มีทางหนีชายหนุ่มลุกขึ้นช้าๆใบหน้าของเขาไม่ได้ดูโกรธกลับมีแต่รอยยิ้มบางๆเห็นแล้วใช่ไหมเสียงของเขาอ่อนโยนผิดกับสถานการณ์ที่นี่ไม่มีทางออกเธอส่ายหน้าน้ำตาไหลอาบแก้มไม่ไม่จริงเงาดำด้านหลังเขาค่อยๆคืบคลานออกมาเงาที่ตอนนี้ไม่ใช่แค่เงาอีกต่อไปพวกมันมีดวงตาดวงตาสีดำสนิทและทั้งหมดจ้องมาที่เธอ เธอถอยหลังช้าๆหัวใจเต้นแรงจนเจบอกขาของเธอสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ดวงตาสีดำสนิทเหล่านั้นยังคงจับจ้องเย็นชาไร้ชีวิตพวกมันไม่ได้เคลื่อนไหวเร็วแต่มันใกล้เข้ามาทีละนิดทีละนิดชายหนุ่มยังคงยืนอยู่ตรงนั้นราวกับเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งรอยยิ้มของเขากว้างขึ้นไม่ต้องสู้หรอก เสียงของเขานุ่มนวลเกินไปมันจบแล้วเธอส่ายหน้าน้ำตาร่วงลงบนแก้มเธอไม่อยากตายเธอไม่อยากกลายเป็นหนึ่งในนั้นเงาดำเริ่มยื่นมือมาหาเธอมือที่ซีดขาวมือที่แห้งเหี่ยวมือที่เต็มไปด้วยรอยแผลมือที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่เธอสูดหายใจลึกสุดท้ายก่อนตัดสินใจทำสิ่งที่เขาไม่คาดคิดเธอหันหลังวิ่งตรงไปที่หน้าต่างเธอไม่รู้ว่าข้างนอกคืออะไรเธอไม่สนใจว่ามันจะมืดสนิทหรือว่างเปล่าขอแค่หนีจากที่นี่เธอกระโดดขึ้นไปบนขอบหน้าต่างและถีบตัวออกไปร่างของเธอดิ่งลงความเย็นว่าปะทะใบหน้าลมกระโชกแรงจนเธอแทบลืมตาไม่ขึ้น แต่เธอไม่ได้ตกลงบนพื้นเธอร่วงลงสู่ความมืดตกลงไปไม่มีที่สิ้นสุดเสียงกรีดร้องของเธอจมหายไปในอากาศเธอไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนไม่มีแรงโน้มถ่วงไม่มีพื้นไม่มีท้องฟ้ามีเพียงเธอและเสียงกระซิบที่ยังดังไม่หยุดยินดีต้อนรับเธอเป็นของที่นี่ตลอดไปร่างของเธอดิ่งลงสู่ความมืดความมืดที่ไร้ก้นบึ้งเธอกรีดร้องสุดเสียงแต่เสียงของงอเธอกลับหายไปในความว่างเปล่าราวกับที่นี่กลืนกินทุกอย่างลมเย็นเฉียบพัดผ่านร่างแต่เธอไม่รู้สึกถึงแรงปะทะเหมือนเธอลอยอยู่ในอากาศหรือบางทีเธออาจไม่ น่ะได้อยู่ในโลกเดิมอีกต่อไปเงาดำแผ่ขยายรอบตัวเธอมันหมุนวนราวกับมีชีวิตกระซิบเสียงแผ่วเบาแต่ดังสะท้อนอยู่ในหัวเธอเป็นของเราแล้วไม่มีทางหนียอมรับเถอะเธอพยายามปิดหูแต่เสียงเหล่านั้นยังคงก้องอยู่ในจิตใจเธอหลับตาแน่นหัวใจเต้นกระหน่ำเธอไม่อยากฟังไม่อยากรับรู้แต่มือบางอย่างคว้าข้อเท้าของเธอไว้เธอสะดุ้งเฮือกลืมตาขึ้นเงารูปร่างคล้ายมนุษย์หลายร่างลอยอยู่รอบตัวเธอบางร่างไม่มีหน้าไม่มีดวงตาบางร่างมีปากฉีกกว้างแต่มันไม่ขยับแต่เธอรับรู้ได้ว่าพวกมันกำลังพูดตามเรามาแรงกระชากดึก งอร่างของเธอลงไปลึกกว่าเดิมเธอพยายามดิ้นแต่เหมือนถูกพันธนาการด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็นความมืดกลืนกินทุกอย่างรวมถึงตัวเธอเองและจากนั้นทุกอย่างก็เงียบสนิทเธอลืมตาขึ้นนอนอีกครั้งแต่ทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนไปไม่มีความมืดไม่มีเงาดำไม่มีเสียงกระซิบมีเพียงบ้านหลังเดิมเธอยืนอยู่กลางห้องนั่งเล่นโต๊ะไม้เก่าๆอยู่ตรงหน้ากลิ่นดอกมะลิยังคงอบอวนแสงจันทร์ยังสาดส่องผ่านหน้าต่างเธอหายใจแรงดวงตากวาดมองไปรอบๆทุกอย่างเงียบงันเหมือนไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้นเหมือนเธอไม่เคยหนีตายไม่เคยตกลงไปในความมือ แต่เธอหันไปมองกระจกโบราณที่ตั้งอยู่ตรงมุมห้องหัวใจของเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะในกระจกเธอยังเห็นตัวเองยืนอยู่แต่ร่างที่สะท้อนกลับไม่ใช่เธอคนเดิมชุดเจ้าสาวสีขาวหม่นของเธอเปื้อนเลือดผิวของเธอซีดขาวเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปและที่น่ากลัวที่สุดเธอเห็นเงาดำหลายร่างซ้อนทับอยู่กับเธอใบหน้าพวกมันว่างเปล่าแต่เธอรู้ว่าพวกมันกำลังมองเธอมือของเธอสั่นหัวใจเต้นช้าลงเธออ้าปากจะกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาเพราะตอนนี้เธอไม่ได้เป็นเธออีกต่อไปเธอเป็นหนึ่งในนั้นแล้วหนึ่งในเงาที่รอเหยื่อคนต่อ อาไปหนึ่งในเจ้าสาวของบ้านหลังนี้ เธอยืนแข็งค้างอยู่หน้ากระจกเงาสะท้อนของเธอไม่ใช่เธออีกต่อไปมือของเธอค่อยๆยกขึ้นเองโดยที่เธอไม่ได้สั่งนิ้วเรียวยาวซีดขาวลากผ่านกระจกช้าๆเสียงเล็บขูดกระจกแหลมเสียดแทงเธอพยายามก้าวถอยหลังแต่ขาของเธอไม่ขยับราวกับถูกตรึงไว้กับพื้นแล้วจู่ๆเงาในกระจกก็เริ่มเปลี่ยนรูปร่างมันบิดเบี้ยวเหมือนกำลังถูกฉีกออกจากกันเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้งเธอเป็นของเราแล้วตลอดไปไม่มีวันหนีไปได้เธอเบิกตากว้างหอบหายใจหนักขึ้นความหนาวเย็นเริ่มแทรกซึมเข้ามาในร่างเธอรู้สึกเหมือนมีบา งออย่างกำลังดึงเธอเข้าไปในกระจกนิ้วมือของเธอแต่ลงบนพื้นผิวของมัน และในชั่วพริบตาเธอถูกดูดเข้าไปในความมืดมิดเสียงลมพัดหวิดหวิดหวิวเธอลืมตาขึ้นอีกครั้งพบว่าตัวเองยืนอยู่ในห้องที่คุ้นเคยแต่ครั้งนี้เธอไม่ได้อยู่คนเดียวมีร่างของหญิงสาวหลายคนยืนเรียงรายอยู่รอบตัวเธอพวกเธอสวมชุดเจ้าสาวสีขาวที่ซีดจางใบหน้าของพวกเธอว่างเปล่าตาไร้แววปากไม่ขยับแต่เสียงกระซิบยังดังอยู่ยินดีต้อนรับเราคือเธอเธอคือพอวกเราเธอสะดุ้งเฮือกหันกลับไปมองกระจกที่สะท้อนภาพห้องนั่งเล่นในกระจกเธอเห็นตัวเองยืนอยู่ข้างหลังเขาชายหนุ่มที่เธอเคยแต่งงานด้วย เขายืนอยู่กลางห้องรอยยิ้มของเขายังคงเหมือนเดิมรอยยิ้มของนักล่าแต่มันไม่ได้ส่งมาถึงเธอมันส่งไปยังใครบางคนหญิงสาวคนใหม่ที่ยืนอยู่หน้าประตูบ้านเธอเห็นเธอคนนั้นยิ้มอย่างมีความสุขเหมือนเธอเมื่อสองวันก่อนเธออ้าปากจะกรีดร้องเตือนให้หญิงสาวคนนั้นหนีไปแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาเธอทำได้เพียงมองดูเหมือนที่พวกเขาเคยมองดูเธอและตอนนี้เธอก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้วเหยื่อคนที่หกกำลังจะเข้ามา หญิงสาวที่ยืนอยู่หน้าประตูส่งยิ้มหวานให้ชายหนุ่ม มือของเธอเอื้อมไปจับลูกบิดประตูค่อยๆเปิดออกลมเย็นจากภายในบ้านพัดออกมาพร้อมกลิ่นหอมจางๆของดอกมะลิ ดวงตาของเขาเป็นประกายขณะที่เขาเอื้อมมือออกไปหาเธอ ยินดีต้อนรับที่รักบ้านหลังนี้เป็นของครอบครัวเรา ร่างของเธอที่อยู่ในกระจกเบิกตากว้างพยายามยื่นมือออกไป แต่กระจกเป็นเพียงกำแพงบางๆที่กักขังเธอไว้ตลอดกาล หญิงสาวก้าวเข้ามาในบ้าน และทันทีที่ประตูปิดลง ทุกอย่างกลับคืนสู่ความเงียบสงัด เสียงกระซิบแผ่วเบาดังก้องอยู่ในความมืด เธอรู้วัฏจักรยังคงดำเนินต่อไป และเธอจะต้องยืนมองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนที่พวกเขาเคยมองเธอมาก่อน เงาในกระจกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร่าง บ้านหลังนี้ยังคงรอเหยื่อคนต่อไป และมันไม่มีวันจบสิ้น